พ่อเพิ่งหายประชวร ทรงด่วนทุ่มแก้ไข พระทัยคงหายมีแต
กลับเข้ามาในช่วงที่สองค่ะของรายการคนไทยขอถามค่ะท่านผู้ชมสามารถโทรมาปรึกษารายการเราได้นะคะที่หมายเลข
่
ศูนย์ สอง เก้า สาม สี่ เก้า สอง ห้า แปด เก้า ค่ะหรือว่าข้อความที่หมายเลข สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ หก ค่ะจะมีวิทยากรคนสำคัญนั่นก็คือท่านชัชวาลนะคะช่วยแก้ไขปัญหาให้ค่ะสำหรับช่วงที่สองของรายการค่ะมาเป็นความคืบหน้านะคะจากเรื่องร้องเรียนของคุณหมวยค่ะท่านผู้ชมที่ติดตามก็คงจำกันได้นะคะกรณีที่คุณหมวยค่ะโดนรถเมล์ร่วมบริการเฉี่ยวจนล้มนะคะจากด้านหลังค่ะแล้วก็ทำให้คุณหมวยเนี่ยต้องเข้าโรงพยาบาลเลยนะคะเพราะว่าบริเวณก้นซ้ายกระดูกเชิงกรานหักแล้วก็มีบาดแผลสดอื่นๆนะคะทำให้ต้องหยุดงานเป็นระยะเวลากว่า สามถึงสี่ เดือนเลยนะคะซึ่งก็มีการ ฟ้องร้องไปทางทนายความแต่ก็ไม่ได้รับการช่วยเหลืออย่างไรเลยเดี๋ยวเราไปฟังรายละเอียดกันเลยดีกว่าซึ่งทางท่านชัชวาลค่ะคุณหมวยก็ได้มาพบท่านนะคะแล้วก็ท่านก็ได้ให้ความช่วยเหลือก็คือติดต่อทนายให้ซึ่งคุณหมวยก็จะมาชี้แจงผ่านทางรายการเราก็จะมาขอบคุณท่านด้วยค่ะสวัสดีค่ะคุณหมวยค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะคุณหมวยอยู่กับท่านชัชวาลนะคะในรายการคนไทยขอถามค่ะ
ค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะความ
สวัสดีค่ะท่าน
ค่ะความคืบหน้าเป็นไงบ้างคะคุณหมวยคะ
ครับ
ก็ตอนนี้ได้ในส่วนของทนายของท่านชาตินะคะมาช่วย
ค่ะ
ก็ตอนนี้ก็หาในส่วนของหลักฐานเพิ่มเติมอะค่ะ
อืมนะคะก็คือได้ทนายจากท่านชัชวาลนั่นเองนะคะ
ที่ที่ผ่านมาเนี่ยเขาทางทาง
ใช่ค่ะ
ทางจำเลยเขาช่วยแค่สองหมื่นเหรอฮะเขาช่วยค่าทำบาดแผล
ใช่ค่ะก็คือยืนยันอยู่ที่สองหมื่นค่ะ
ทับตอนที่ <laughs> ขอโทษนะฮะที่รถทับนี่ทับมาบนตัวเลยหรือเปล่าฮะบน
อ่าทับช่วงสะโพกค่ะ ก็คือโดนโดนน่าจะโดนหมิ่นหมิ่นของล้ออะค่ะ
โอ้ อ๋อหมิ่นหมิ่นแล้วถ้าถ้า
ใช่ค่ะ
ฮะฮะแตกเลยกระดูกแตกหมดเลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ เป็นกระดูกเชิงกรานแตกออกมาค่ะ
โอ้โห แล้วให้สองหมื่น
ก็คือทั้งทั้งชิ้นมันจะสไลด์ขึ้นไปข้างบนนะคะ
ครับครับครับ
อืม
เหรอฮะ
ค่ะ
แล้วแล้วรักษาไปเท่าไหร่แล้วครับตอนนี้ ค่ารักษาพยาบาล
เอ่อที่ในส่วนที่ค่ารักษาพยาบาลอย่างเดียวที่ออกเองก็ประมาณสองสามหมื่นนะคะ
สองสามหมื่นนะครับ
แล้วก็ในส่วนของที่ไปทำงานไม่ได้ก็คือไม่มีไม่มีในส่วนของรายได้เข้ามาเลยอะค่ะ
อ๋อครับ
อืม
ธรรมดานี่ถ้าไปทำงานนี่จะได้วันละประมาณเท่าไหร่ครับ
เอ่ออย่างน้อยขั้นต่ำไม่ต่ำกว่าพันห้านะคะ
วันละพันห้านะครับเดือนนึงก็สี่หมื่นห้าแล้วเดือนนึงนี่จะไปได้ประมาณกี่ครั้งครับ
ไม่ต่ำกว่านี้
ส่วนมากเนี่ย
คือหนูจะมีงานทุกอาทิตย์อยู่แล้วอะค่ะอยู่ที่ว่า
อ๋อมี
หลักๆก็คือไปทำงานทุกศุกร์เสาร์อาทิตย์นะคะแต่ว่าถ้าอาทิตย์ไหน ดีๆหน่อยก็จะมีงานแทบทุกวันเลยค่ะ
อ๋อครับ เฉลี่ยแล้วเดือนนึงได้ทำประมาณสิบห้าวันได้ไหมครับ
อืมน่าจะได้ค่ะอันนั้นก็คือขั้นต่ำนะคะ
ขั้นต่ำนะฮะ
สิบห้าวันเพราะว่าในช่วงที่หนูโดนรถชนนะคะหนูได้ทำงานทุกวันเลยเพราะว่าหนูไปออกรถโชว์ในโรงเรียนนะคะก็ได้มีงานทุกวันแต่พอหลังจากโดนก็คือต้องหยุดตรงนั้นไปเลย
อ่า ครับ ต้องนอนอยู่เลยนะฮะต้องนอนรักษาตัว
ใช่ค่ะ
ครับ
ใช่ค่ะ
อืม ก็คือไปตามงานอีเวนต์ต่างๆนั่นเองนะคะเวลามี
ครับ
ใช่ค่ะ
งานจัดรถโชว์อะไร
แล้วมีมีการพูดคุยกันเขาก็ไม่ยอมเลยฮะเขาจะให้แค่สองหมื่นเองฮะ
ใช่ค่ะเขาก็ไม่ยอมอะค่ะก็ให้แค่สองมือ เหมือนเดิม
แล้วทราบว่าคนที่ชนที่ชนคุณหมวยนี่เสียเสียชีวิตแล้วใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะเสียชีวิตแล้วเอ่ออุบัติเหตุรถมอเตอร์ไซค์ชนชนนะคะ
เหรอฮะเอาไปชน
ใช่ค่ะ
เขาเขา
พอดีคุณลุงเขาอ่าตาสายตาไม่ดีอะค่ะแล้วก็ไปผ่าตามาแล้วครั้งหนึ่งแล้วก็
อ๋อ
เอ่อคราวนี้แกข้ามถนนนะคะ ก็โดนรถชน
อ๋อ
ค่ะ
โดนโดนโดนรถอ๋อเดินข้ามถนนแล้วถูกรถชนเหรอฮะ
ใช่ค่ะถูกรถมอเตอร์ไซค์ชนค่ะ
อ๋อครับ เพราะว่าชายชนเสียชีวิตเลยนะ
ใช่ค่ะ
อืมก็คือคนที่ขับรถดังกล่าวเนี่ยที่ชนคุณหมวยเนี่ยคือแกตาไม่ดีอยู่แล้วแล้วก็มา
ค่ะ
อ๋อ
ขับรถก็เลยไปชนคุณห
ค่ะ
เอาความจริงนี่นะ
มวย อืม
ค่ะ
เวลาจะให้คนขับรถนี่น่าจะตรวจสายตาให้เรียบร้อยนะเขาตรวจหรือเปล่าไม่รู้
ค่ะท่าน
ค่ะ
น่า
น่าน่าจะมีตรวจนะคะ
แต่เป็นต้าต้อหินต้อกระจกอะไรสักอย่างนั่นแหละค่ะ
โอ้ต้อหินนี่คงแย่เลยมองไม่เห็นนะต้อหิน
อืม
ค่ะ
แกก็ตายไปแล้วทีนี้ทีนี้เจ้าของรถนะฮะน่าจะช่วยคุณหมวยหน่อยให้มัน ให้มัน ไม่ใช่ว่ามันจะถือว่าคนคนคนชนก็ตายไปแล้ว
เขา เขาบอกกับหนูว่าเออเขาทำประกันเนี่ยเพื่อที่จะต้องให้ประกันเนี่ยคุ้มครองเขาในเรื่องนี้อะค่ะถ้าเขาจะต้องมาออกเองเขาจะทำประกันเพื่ออะไรเขาบอกอย่างเงี้ยค่ะ
เข้าใจฮะ เราเข้าใจไงว่าโอเคคนทำประกันก็เพื่อเวลามีอุบัติเหตุทางประกันภัยจะได้ออกให้นะฮะแต่ถ้าพูดถึงในใน
ค่ะ
คุณธรรมแล้วเนี่ยก็ต้องนึกถึงถ้าเขาถูกรถไปทับอยู่ทับที่ตัวเขาบ้างแล้วเขาได้สองหมื่นนี่ผมว่าอย่างนี้ให้ให้เขามานอนให้ให้ให้ผมทับผมให้ให้ครั้งละห้าหมื่น
ค่ะ หนูหนูก็พูดอย่างนี้กับเขาแล้วเหมือนกับเขาประมาณว่าเออเดี๋ยวเราจะพูดกันด้วยเหตุผลโดยที่ไม่ใช้อารมณ์และความรู้สึกมาพูดนะครับอะไรเงี้ย
นะ มันเข้าใจเหตุผลคือเขาเขาทำตรงนี้ก็เพื่อเพื่อเขาจะได้ไม่ต้องออกแต่ทีนี้ถ้าพูดถึงศีลธรรมแล้วเนี่ยมันต้องคิดถึงว่าคนเจ็บขนาดนี้ นะฮะเขา
ค่ะ
มันก็น่าจะจะช่วยกันบ้างไม่ใช่อยู่จะเอาแต่ผลประโยชน์อย่างบริษัทประกันภัยก็เหมือนกัน
ค่ะ
จะมาเอามาจ่ายแค่นี้ถ้าพ่อแม่เขาโดนรถชนบ้างเขาจะ
ค่ะ
คิดยังไงอ่ะถ้าเป็นพ่อเขาทำยังไงเนี่ย
ใช่
ใช่ไหมผมว่า
ใช่
ใช่หนูก็ไม่
นะเป็นพ่อเขาถูกรถชน
ค่ะ
แล้วคนมาให้แค่นี้ อย่างนี้ผมชนมากก็ได้ผมให้ทีละห้าหมื่น
ใช่
ทุเรศจริงๆคนพวกนี้
อืม
ค่ะ
นะคะก็คือว่าจากที่เราพูดคุยกันเนี่ยก็จะเห็นได้ว่าเนี่ยทางคุณหมวยเนี่ยที่ฟ้องร้องเนี่ยคุณหมวยก็ไม่ได้อยากอยากได้เงินนะคะแต่คิดว่าเสียความรู้สึกมากกว่า
มันไม่ใช่หรอกเมื่อคุณหมวยเขาก็ทำงานเขาก็ต้อง
นะคะเป็นคุณธรรม นะคะ
ก็ต้องให้คิดให้เขาถึงว่า
ค่ะ
ค่ะ
เขาจะต้อง จะอยู่กันได้ยังไง
ทุกวันนี้ร่างกายหนูก็ไม่เหมือนเดิมนะคะ
ใช่ไม่เหมือนหรอก
คือใช่
อืม
พอรถ
ไปเอ็กซเรย์ล่าสุดอะค่ะก็คือคุณหมอก็บอกว่ากระดูกกระดูกทั้งสองข้างขาทั้งสองข้างไม่เท่ากันแต่ว่าคือการเวลาการเดินจะไม่ไม่สังเกตเห็นเท่าไหร่ถ้าถ้าถ้าเราไม่เจ็บหรือว่าอะไรค่ะ
อืมอืม
อืม
ก็ต้องตอนนี้เราต้องพักเยอะๆหน่อยอย่าเพิ่งเดินมากเดินมากเดี๋ยว
ค่ะ
เดี๋ยวกระดูกมันไป
ขอบคุณค่ะ
เราไม่ใช่หมอเราไม่รู้แต่รู้สึกถ้ามัน
ค่ะ
ให้มันหายสนิทซะก่อนดีกว่า
ค่ะขอบคุณค่ะ
นะครับ ก็โอเคฮะเดี๋ยวผมก็จะ ก็ไม่รู้นะฮะว่าศาลท่านจะเห็นใจยังไงเท่าไหร่นะครับก็จะให้ทนายทนายความที่ผมมีอยู่อะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ของสยามรัฐนะนะครับ
ค่ะ ได้ค่ะ
นะฮะก็จะช่วยเป็นเป็นปากเสียงให้กันแล้วกัน นะครับ
ค่ะขอบคุณท่านมากๆเลยค่ะ
ครับครับครับ
ค่ะขอบคุณคุณหมวยมากนะคะขอให้คุณหมวยได้รับความยุติธรรมโดยเร็วอ่านะคะขอบคุณมากค่ะคุณหมวยนะคะก็จากเรื่องราวดังกล่าวก็เห็นได้ว่านะคะอยากให้ท่านผู้ชมที่ชมรายการอยู่เนี่ยอุบัติเหตุไม่มีใครอยากให้เกิดขึ้นแน่นอนนะคะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
อืม
แต่ถ้าเกิดขึ้นเนี่ยต้องเอาใจเขามาใส่ใจเรานิดนึงมีความรับผิดชอบนะคะแล้วก็ทุกอย่างก็จะผ่านไปด้วยดีเอาละค่ะมาเป็นเรื่องสุดท้ายกันดีกว่านะคะเป็นเรื่องร้องเรียนจากชาวบ้านนะคะหมู่สองตำบลบ่อเวนอำเภอขลุงจังหวัดจันทบุรีค่ะที่พบรอยเลื่อนสไลด์นะคะแผ่นดินยุบตัวกลางเนินเขานะคะยาวกว่าหนึ่งกิโลเมตรค่ะซึ่งชาวบ้านเนี่ยก็หวั่นว่าจะเกิดดินโคลนถล่มช่วงฤดูน้ำหลากหรือเปล่านะคะจึงอยากเร่งทางการเนี่ยให้เข้ามาตรวจสอบแล้วก็ออกประกาศเตือนหากมีความเสี่ยงค่ะซึ่งเรื่องนี้ค่ะเราจะไปพูดคุยกับกำนันตำบลบ่อเวนนะคะคุณอนุชาคุณสุขค่ะซึ่งคุณอนุชาติเออขอโทษค่ะคุณอนุชาติคุณสุขนะคะซึ่งคุณอนุชาติอยู่ในสายกับเราแล้วค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะคุณอนุชาติอยู่กับท่านชัชวาลนะคะ
ครับสวัสดีครับ
ครับ
ค่ะแล้วก็ท่านผู้ชมรายการคนไทยขอถามค่ะคุณอนุชาติคะกรณีดังกล่าวเป็นอย่างไรบ้างคะ
กรณีดังกล่าวนะครับเมื่อวันที่ยี่สิบ ยี่สิบสองนะครับยี่สิบสองก็ มีชาวบ้านนะครับชาวบ้านที่
ครับครับ
แจ้งแจ้งมาทางผู้ใหญ่บ้าน
ครับ
ก็เกิดรอยแตกบนภูเขาครับที่ว่าอะไรแผ่นดินยุบตัวเป็นบางจุดจุดแรกนี่จากแผ่นดินยุบตัวไปก่อนครับยุบตัวไปทั้งต้นไม้ใหญ่ทั้ง
ครับ ครับ
เอ่อทั้งทั้งดินหน้าดินนะยุบตัวลงไป
ครับครับ
จากระดับเดิมก็เราสี่เมตรนะครับ
ครับ
ครับอันนี้พอ อันนี้เขาก็เขาแจ้งมาก่อนนะครับผมยังไม่ได้ขึ้นไปดูแต่ผมขึ้นไปดูเมื่อวันที่ยี่สิบสามนะครับยี่สิบสามตอนเก้าโมง
ครับครับ ครับ
เก้าโมงเช้าผมเนี่ยพร้อมด้วยเจ้าที่ป่าไม้แล้วก็ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านผู้ใหญ่บ้านนะครับขึ้นไปดู ก็เห็นอย่างที่ชาวบ้านแจ้งนะครับ <coughs> คือจุดแรกเนี่ยแผ่นดินยุบตัวไปมันก็ความยาวประมาณสัก ห้าหกสิบเมตรนะครับจุดแรกมันยุบตัวไปจากระดับผิวดินเนี่ยก็สี่เมตร
ครับครับ
ต้นไม้ใหญ่กอระกำอะไรงี้ก็ทรุดตัวลงไปด้วยครับโค่นล้ม
ครับครับ
แล้วก็ห่างจากจุดเดิมไปประมาณสัก สามร้อยเมตรนะฮะ
ครับครับ
ขึ้นไปบนกลางเขา มันก็มีรอยรอยแยกครับรอยแตกอะยาวลงไปเลยจุดนี้ยาวหน่อยครับประมาณสัก สามสี่ห้าสามสี่ร้อยเมตรเนี่ยนะครับ
ครับครับครับ
อ่า แต่ยังไม่ยังก็ไม่สำรวจมีตัวเพราะว่ามันเป็นยังเป็นป่าทึบอยู่ครับป่าอุดมสมบูรณ์อยู่
ครับครับ
อืม
แล้วก็ขึ้นไปอีกจุดนึงคือสันเขาเลย
ครับ
สันเขานี่ก็เกิดรอยแตกอีกครับรอยแตกแยกอีกประมาณ ก็หลายร้อยเมตรนะฮะแต่นี่มันแตกมันแตกสองรอยสองรอยซ้อนกันเลย
ฮะฮะ ครับครับ
ระหว่างไอ้ สองรอยไอ้สองรอยนี่มันระยะห่างกันประมาณ ห้าวานะครับ
ครับครับ
ห้าวามันรอยแตก แต่นี่ว่า แล้วพอตอน ทางเจ้าที่ป่าไม้แล้วก็ทาง นักข่าวนะนักข่าวก็คือจะเป็นช่องเจ็ดเมื่อวันที่ยี่สิบสามมีนาเนี่ยครับก็ถ่ายทำถ่ายที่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 เกิดนะครับที่เกิดเหตุนะครับ
ครับครับ ครับครับ
หลังจากนั้นก็ทำรายละเอียดต่างๆจับ จี พี เอส เลยต่าง
ครับครับ
ค่ะ
ๆแล้วก็ลงมา ลงมาช่วงบ่ายโมงก็มีสำเจ้าที่จากสำนักงานกรมทรัพยากรธรณีนะครับ
ครับครับ
อ่า ได้มา จำนวนสี่ท่านก็สุภาพสตรีสามนะสุภาพบุรุษหนึ่ง คอยผมพากันส่งไปดู ก็ขึ้นไปเก็บข้อมูลนะครับไปถ่ายรูปถ่ายอะไรต่างๆแล้วก็ลงมาที่ตีนเขาก็มาคุยกันแต่ขอแจ้งทราบละเอียดนะครับไอ้เขาลูกนี้ก็เรียกเขาสองพี่น้องนะครับ
ครับ ครับ
อืมเขาสองพี่น้องนะคะ
ครับเขาสองพี่น้องอยู่หมู่สองตำบลบ่อเวรอำเภอขลุงครับจังหวัดจันทบุรี
ค่ะ ค่ะ
เป็นเขตพื้นที่เป็นเป็นป่าสงวนแห่งชาติป่าตกพรมครับ
อืมนะคะ
เป็นป่า
แล้วแล้วหน่วยงานที่รับผิดชอบเบื้องต้นนะคะคือหน่วยงานอะไรอะคะค่ะ
ป่าสงวนแห่งชาติอยู่ตรงนี้นะฮะ เสียงเสียงเบาครับเสียงเบาผมไม่ได้ยินเลยครับ
ค่ะ ท่านกำนันได้ยินชัดเจนไหมคะ
เสียงเสียงเบาไปหน่อยครับ
ได้ยินชัดนะคะ
อ่าตอนนี้ได้ยินแล้วครับแต่เสียงจะเบาๆนะ
ค่ะแล้วหน่วยงานที่รับผิดชอบไอ้เขาสองพี่น้องเบื้องต้นเนี่ยเป็นหน่วยงานไหนคะ
ก็รู้สึกว่า
ค่ะ
ในความเข้าใจผมเนี่ยก็คงจะเป็นเจ้าที่ป่าไม้นะครับก็เป็นเขตป่าสงวนแห่งชาตินะครับ
อืมนะคะ
ครับ
แล้วแล้วตอนนี้มีทางทางจังหวัดหรือว่าทางผู้รับผิดชอบมี
เจ้าหน้าที่
มีการทำอะไรกันบ้างครับตอนนี้ฮะดำเนินการอะไรไปบ้างแล้วฮะ
ตอนนี้ก็ทางท่านนายอำเภอขลุงนะครับ
ครับครับ
ท่านสวสราวุฒิสุขรักศึกษากรเนี่ยก็ สั่งการมาให้ผมเนี่ยคอยเฝ้าดูนะครับเฝ้าดูว่า มันมีรอยแตกประเดิมหรือเปล่ายังไงแล้วคอยประชาสัมพันธ์ให้ประชาชนชาวบ้านที่ข้างล่างนี่ได้รับทราบนะครับ
ครับ แล้วครับ
แต่ความชัดเจนของกรมทรัพยากรตอนนี้เขายังไม่แจ้งมานะฮะก็แต่ว่า
ครับ
ให้ได้มอบไปนี่ครับอีกเครื่องวัดระดับน้ำฝนนะครับ
ครับครับ
ให้ไว้แล้วว่าคอยวัดระดับน้ำฝนแล้วคอยดูว่า ระยะ ฝนตกแบบนี้เท่านี้เท่านี้อันตรายต้องแจ้งเตือนภัยหรือว่าจะอพยพอะไรประมาณนี้ครับ
อ๋อเอาให้ได้แค่นั้นใช่ไหมครับตอนนี้
ครับ
แค่แค่เตือนไฟเตือนภัยถ้าน้ำฝนมามากขนาดไหนก็ให้รีบอพยพ เพราะการดิน
ครับว่าครับมันมีหลายมันมีขั้นตอนแรกก็ว่าจะว่ามันแค่สีฟ้านี่ก็ ให้แจ้งข่าวก่อน
ครับครับ
ครับพอขึ้นไประดับสองร้อยถึงสีแดงก็เตรียมอพยพนะครับ
<laughs>
ระยะสองร้อย สองร้อยมิลลิเมตรเลยนี่ก็ ประกาศแล้วก็จัดตั้ง ตั้งเวรยามคอยตรวจดูครับคอยตรวจดูว่าน้ำเนี่ยมีสีขุ่นมากไม่มีกิ่งไม้มาไหลมาเยอะไหมประมาณนี้ครับ
อ๋อหมายถึงกลัวว่าน้ำเหมือนกับน้ำป่าจะมาหรือไงฮะ
ก็ลักษณะนั้นเพราะถ้าฝนตกมากเนี่ยความชุ่มน้ำเมื่อมันอาจเริ่มจะ
ดินอาจจะทลายลงมา
ดินอาจจะสไลด์ลงมาแล้วเดี๋ยวน้ำในคลองก็พอจะขุ่นนะครับจะขุ่นจะแดงจะมีเศษไม้ต้นไม้ไหลมาประมาณนี้ครับ
ครับครับครับ ครับครับ อ๋อฮะ อ๋ออ๋อครับ
อืม
แต่ก็ยังไม่ไม่ได้ทำอะไรได้มากกว่านี้ใช่ไหมครับ
ครับครับยังครับเพราะผมก็เดี๋ยวผมก็ให้ชาวบ้านที่เขามีทำสวนอยู่ตรงไอ้เชิงเชิงเขาตีนเขาตรงนั้นเราก็ว่า คอยสังเกตดูครับ
ครับ ครับแล้วชาวบ้านอยู่กันเยอะไหมครับบริเวณนั้นครับ
มันอันลูกนี้นะครับมันก็ ที่แบบที่ว่าทำสวนเนี่ยผลไม้เชิงเขาเนี่ยก็มีไม่กี่หลังคาเรือนแต่ว่าแต่ผลกระทบเนี่ยครับแล้วตรงนี้มัน มันมันมันจะไล่ลงมามันพังลงมาเนี่ยก็กระทบหลายหลายหลายครัวเรือนนะครับ
ครับครับ
ก็มันกระแทกลงมาเนี่ยเพราะว่า เขาลูกนี้ความสูงจากระดับน้ำทะเลก็สองร้อยเมตรนะครับ
โอ้สูงนะครับ
สูง
ครับยอดยอดสูงสุดนะครับยอดสุดสันเขาเลยเนี่ย
ครับครับ
เพราะที่ผมดูในพื้นในแผนที่แล้วก็สอบถามทางเจ้าที่ป่าไม้นะครับ
อืม
มันชันชันมากเลยครับผมขึ้นไปยังเหนื่อยอ่ะ
ชันนะฮะ อย่างนี้ถ้าถ้าดินดินมันสไลด์ลงมาก็ลำบากหน่อย
ครับลำบากครับเนี่ยลำบากมากตรงนี้ผมก็ไม่ทราบว่า
จะจะหนีกันทันเหรอฮะ
ผมก็ต้องคือผมก็ถามนะว่าเจ้าที่กรมทรัพย์ว่า มันเราจะป้องกันยังไงแบบไหนเขาก็แต่ต้องบอกว่าเดี๋ยวก็ต้องไปถามหน่วยงานทางหน่วยเหนือทางไอ้เจ้าทางหัวหน้าเขาทั้งนี้ครับว่าให้วิเคราะห์อะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับครับ
แต่มันแตกแล้วถ้ามันแตกมันไม่จะแตกเพราะดินแยกแตกระแหงนะครับ
ต้อง ครับ
มันแตกเพราะมันผมลองเอาไม้แหย่ไปดูเนี่ย ไม้ยาวสองเมตรสามเมตรเนี่ยแยงลงไปยังยังไม่สุดนะครับที่รอยแตก
ไม่ ไม่ถึงเลยใช่ไหมฮะ ยังยังไม่สุดเลยใช่ไหมครับ
ครับ
โอ้โห
มันมันแตกว่ามันแตกมันแตกเล่าไปทั่วเลยนะแบบเมื่อเราขึ้นเราเดินขึ้นเดินไปเนี่ยจะ แต่เราเราดูหนังอะเราดูหนังแต่ดินเป็นเป็นที่แยกแต่เมื่อเราขับรถไปมันจะแตกขวางยาวเลยนะครับ
ครับครับ ครับครับ
แต่ขวางดักหน้าประมาณนั้นก็แต่เราเดินขึ้นเขาไปอ่ะ
ฮะ
แต่นี่ผมคิดว่า ในความคิดของผมนะในเจ้าที่ฝ่ายปกครองเนี่ยครับ ผมว่าเนี่ยตรงเนี้ยเขาตรงเนี้ยเนี่ย ถ้าเกิด ไม่มีต้นไม้ใหญ่อยู่ผมว่ามันคงจะจะลงไปแล้วฮะ
ครับครับ
อันนี้ป่าไม้ใหญ่ต้นไม้ใหญ่ยังรากยังยึดอยู่ฮะ
ครับ
ยังยึดยึดยึดเอนี่อยู่ยึดเอพวกนาดินพวกดินอยู่ครับ
ครับ ฮะฮะ
แต่อนาคตข้างหน้าเนี่ยผมมองว่า
เห็น
มันก็คงจะมันก็จะอยู่จังหวัดผวามาแต่นี่คนชาวบ้านแถบนี้นะครับเขาก็
คง
ไม่เคยมีประสบการณ์ไม่เคยมีไม่เคยโดนไม่เคยเห็นอะไรเงี้ยเขาก็คงคิดว่าคงไม่มีอะไรครับแต่ว่า
ครับ
อย่างผมเนี่ยถ้าผมติดตามข่าวทั้งด้านภาคใต้ทั้งด้านนี่ทั้งอุตรดิตถ์เนี่ยผมว่าเออก็น่ากลัวครับ
ฮะครับ น่ากลัวนะครับเพราะมันสไลด์ลงมาเนี่ยแย่เลยนะ
มันชันมากเลยครับเนี่ยระดับสูงกว่าระดับน้ำทะเลสองร้อยเมตรเนี่ยก็สูงฮะผมขึ้นก็ยังเหนื่อยเหนื่อยยิ่งกว่าขึ้นเขาที่ญี่ปุ่นครับ
ไม่ทันนะฮะสองร้อยเมตรความสูง ครับครับ โอ้เหนื่อยแย่เลยท่านกำนัน
ครับ
<laughs> กว่าจะถึงยอดนี่โหสองร้อยเมตร
แล้วก็มันทั้งหิน ทั้งหินทั้งหินใหญ่ๆหน้าที่ก็หินเยอะครับหินทั้งหินทั้งต้นไม้ทั้งอะไรเนี่ยถลายมาเนี่ยก็
โอ้ย
ลำบากมากเลยครับผมมองดูแล้ว
ฮะฮะบ้านทั้งหลังไปเลยนะ
ไปเลยครับเนี่ยแล้วบ้านอยู่ริมริมคลองเพราะว่า เราเมื่อถลายมาปุ๊บมันจะลงคลองก่อนลงคลองแล้วก็ไอ้สวนที่อยู่ใกล้ๆตีนตีนเขาอะเชิงเขาอะแต่ต้องโดนก่อนเนี่ยป่าแถวนั้นโดนก่อนจะบ้านก็มีหลายหลังเหมือนกันที่ชาวสวนก็ทำให้ฮะ
ครับครับ ครับ ครับครับ
ทำทำสวนผลไม้
ผมว่า
แล้วก็ไหลลงมาครับผมผมคิดว่าโอ้โหมันแต่เรากิ่งกิ่งหินลงจากภูเขาอะครับ
ใช่ฮะ
อ่า
ครับ
อันนี้ผมก็เอ๊ะผมก็คอยเนี่ยคอยเฝ้าสังเกตการดูอันนี้ทางกรมทรัพย์เขาก็แต่จะบอกว่า ให้ดูดับน้ำฝนอย่างเดียว
กรมทรัพย์ทำไมช้าจังเลยฮะ
นะกรมทรัพยากรธรณีครับ
นะ น่าจะน่าจะรีบหน่อยมันช้าจัง
ครับเนี่ยผมว่าจะประชาสัมพันธ์ไปว่าอะไรเนาะเอาอย่างนี้นี่เราก็แบบมีข้อมูลยืนยันชัดเจนเดี๋ยวเราไปทำให้เขาตื่นตระหนกอีกเขาจะด่าเราอีกครับชาวบ้าน
ใช่ใช่ <laughs>
นะมันก็ลำบากแต่เนี่ยผมก็ว่า ผมก็เนี่ยผมก็ปรึกษาทาง ผู้บังคับบัญชาครับทางท่านนายอำเภอท่านนายอำเภอบอกว่าเออต้องคอยสังเกตดู
ครับครับครับ ครับ
เห็นท่าไม่ดีก็ต้องรายงานต้องแจ้งต้อง
ครับ
อะไรออกออกเสียงตามสายอะไรประมาณนี้ครับ
ครับครับ ทางอำเภอก็ไม่มีความรู้ด้านทรัพยากรธรณี
ครับ
มันต้องต้องกรมทรัพย์เขาต้องต้องช่วย
ครับ ต้องสำนักงานกรมทรัพย์วันนั้นที่มาเขาอะไรเขาเยอะสำนักงานกรมทรัพยากรธรณีครับแล้วก็เขียนว่าอะไรเครือข่ายแจ้งพิบัติภัยอะไรเงี้ยพิบัติภัยอะไรเนี่ยครับ
ต้อง ครับครับ ฮะฮะ ครับครับ เครือข่ายแจ้งวิบัติภัย
ผมมองเนี่ยผมมองว่าต่อไปเนี่ยในความคิดของผมนะฮะเจ้าที่ท้องที่นะครับ
ครับ
คือต้องพยายามอ่ะไอ้เขานี่ต้องพยายามต้องพยายามรักษาต้นไม้ใหญ่ไว้อะ
ครับครับใช่ ท่านกำนันต้องบอกชาวบ้านนะ
ในการแก้แก้แก้ระยะยาวเนี่ยผมว่าต้องพยายามพยายามไปทำลายไปแก้วถางไปตัดไม้ใหญ่ออกมาไหลผมว่าลงมาทันทีครับ
ครับครับท่านกำนันต้อง
ในความนะ
ท่านท่านกำนันต้องเตือนชาวบ้านหน่อยให้ช่วยกันดูแลตรงนี้นะอย่าอย่าอย่าปล่อยให้ใครมาทำลายป่า
ครับผม ครับอันนี้ผมตั้งแต่เป็นกำนันมาก็ต่อสู้มาตลอดนะครับในเรื่องไอ้การ
อ่าไม่งั้น ครับครับ
ป่าไม้เนี่ยครับ
ครับ
แต่นี่ว่าบางครั้งก็
สู้ลำบาก
บางทีก็ทำได้ถูกทำถูกต้องแต่ก็ไม่ถูกใจพวกที่เขาคิดจะทำลายครับต้องต่อสู้กันมาเรื่อยครับ
ใช่ใช่ใช่ ครับสู้ลำบากสู้ลำบาก
ครับ ครับลำบากบางทีมันจะเรียกว่า มันยังไงครับกฎหมายมันบอก
ครับ ครับ
ผมว่า คือประเทศว่าไอ้เราทำถูกต้อง
ครับ
แต่ก็ไม่ถูกใจพวกที่กระทำความผิด
เข้าใจฮะเข้าใจ
อ่าเนี่ยอันเนี้ยดีทีบางครั้งผมไม่ออก
ก็ ครับ
ผมเนี่ยผมเป็นกำนันมาเป็นผู้ใหญ่เป็นกำนันมาเนี่ยผมต่อสู้มาตลอดใช่เป็นเรื่องไอ้ทรัพยากรธรรมชาติเป็นป่าไม้เนี่ยครับ
ครับครับ ครับ ครับ ถ้าท่านมันมีมีมีปัญหาก็
ก็ผม
ร้องมาที่สยามรัฐได้นะครับร้องมาที่ผมก็ได้เดี๋ยวผมให้เขาไปช่วยทำข่าวให้มันต้องมีข่าวออกไปช่วยสู้คนเดียวไม่ไหวนะครับ ต้องช่วยกัน
ครับครับเนี่ยผมที่แล้วมาเนี่ยผมก็ คือผมคือผมมีความเนี่ยความรักในเนี่ยความหลากหลายชีวภาพของไอ้ของในป่าเนี่ยครับก็ไอ้พวกปูสมัยภูเขาไอ้พวกที่ว่าสัตว์หายากเนี่ย
ครับครับ ครับ ครับครับ
พอป่าถูกทำลายปุ๊บเนี่ยไอ้พวกนี้ผลกระทบไปเดียวก็สาบสูญหายไปด้วย
หายไปเลย
เพราะเนี่ยทีมนักศึกษาจากมหาลัยจุฬาลงกรณ์จาก มหาลัยขอนแก่นจากมบูรพาพวกนี้ก็มาผมก็พาไปดูไอ้ความหลากหลายของสัตว์อะไรพวกนี้ครับของสัตว์ของพืชเนี่ย
ครับครับ ครับ ครับครับครับ ฮะฮะ
อันนี้มาโดนไอ้โดนพวกไอ้พวกนายทุนบ้างอะไรพวกอะไรมาบุกรุกไปเรื่อยเปื่อยอะไรเงี้ยครับ
ครับ
แต่ที่แต่บางทีชาวบ้านนะชาวบ้านทำไร่สองไร่โดนจับนะครับแต่ที่ แล้วโกเข้าไปเนี่ยไม่เป็นไรอีก
ฮะ
มันก็ทีบางครั้งบางครั้งเป็นคนใหม่กินบอระเพ็ดนะครับผมก็พูดไม่ออก
ท่านท่านท่าน อ่าฮะ ท่านกำนันถ้ามีเห็นเห็นเหตุการณ์นะฮะ โทรมาได้เลยนะครับเดี๋ยวผมให้คนไปทำข่าวให้เลยช่วยท่านกำนัน
ครับครับดีครับเนี่ยผมคือทุกวันนี้ผมไม่มีคนร่วมเดินนะครับ
นะครับ ผมร่วมนะผมร่วมเต็มที่เลย
เดี๋ยว ครับ
นะครับ
ครับ
สำคัญมากนะครับป่าไม้เนี่ย
อืม
เนี่ยอันเนี้ยเนี่ยลูกนี้เนี่ยผมว่ามัน
ครับ
เนี่ยมหันตภัยยังร้ายแรงเลยเนี่ยเพราะไอ้เรื่องไอ้ป่าไม้เนี่ยครับ
ครับใช่ครับ นะ ครับครับ
ครับเจ้าหน้าที่ป่าไม้ก็เห็นใจเขาก็กำลังก็น้อยครับตอนนี้ไอ้พวก
ครับ
ไอ้พวกที่มันจ้องไอ้ไอ้คนจ้องไอ้คนระวังอย่างที่แม่ คนจ้องเนี่ยมันนั่น มันมันลำบากมันนะมันแหม
ท่าน ท่านกำนันครับในฐานะที่เป็นคนพื้นที่นะเห็นเหตุการณ์ไงคิดว่าจะจะแก้ไขยังไงไม่ให้ป่าไม้ถูกทำลายได้
ครับ
คิดว่าจะทำไงได้
มันก็คือผมว่าปลุกสามัญสำนึกเหลือเกินนะปลุกสามัญสำนึกอะไรเนี่ย คือว่า แค่นี้ว่าประเทศว่าเนี่ยแต่บางทีมันข้างหน่วยงานแต่หน่วยงานก็ต้องเอาจริงเอาจังนะครับ
ใช่นะฮะ
พอบางคืนบางครั้งผมก็ท้อครับ ท้อตรงที่ว่าโอ้โห เราคนเดียว
ครับครับ
คนก็เกลียดเราคนเดียวเลย
ก็ผม ใช่ใช่ ผมถึงได้บอกว่ามี
เกลียดเราที่ผมเนี่ยผมถือว่าทำในสิ่งที่ถูกต้องไม่เป็นไรไม่ถูกใจไม่เป็นไร
ครับครับ อ่า
ก็ถือเดี๋ยวแต่เราหมดวันหน้าไปเราไม่ได้เป็นแล้วแล้วต่อไปก็ยังนึกถึงว่าเออสมัยเราเป็นกำนันเนี่ยก็
ครับ
เปลี่ยนไปต่อสู้อยู่อะไรอยู่
ฮะฮะ
คือมันแยกมันบาคนแต่ผมใจไม่แข็งจริงเนี่ยหวังถูกต้องแล้วถูกใจเนี่ย
ฮะฮะ
แต่เอาถูกต้องเนี่ยต้องขัดใจให้คนดีที่กระทำผิดเนี่ย
ใช่แน่นอน
ถ้าเอาถูกใจถ้าเอาเอาถูกใจผู้กระทำความผิดเนี่ยก็ไม่ถูกต้องต่อต่อต่อหลักการต่อความเป็นเจ้าหน้าที่ของปกครองท้องที่ว่าเป็น
เรา ครับครับ
เป็นเอ่อที่ว่า ทางราชการเดียวมอบหมายให้เรามา
ครับครับ
ค่ะค่ะ
อันนี้มัน คืออันนี้แต่ผมเนี่ยผมเอาผมเลือกเอาความถูกต้องครับ
ถูกฮะถูกต้องแล้ว
อืม
นะ
ครับ
ค่ะค่ะ
เอาความถูกต้องดีกว่าเพราะดีกว่าที่ว่า
ครับ
เราเลือกถูกใจไปรับสวยจากตรงโน้นตรงนี้มาแล้วก็ไปทำได้ได้ได้อย่างนี้แล้วเกิดว่าต่อไป
ครับ
อืม
เนี่ยเราไม่ได้เป็นกำนันไปแล้วเนี่ย
เดี๋ยว
ค่ะ
แย่แก่ไปลูกหลานมาจะว่าโอ้ยไหมกำนันคนนี้
ครับเดี๋ยว
พ่อของคนนี้ผมคนนี้เป็นเป็นกำนันโอ้โหกินสวยน่าดูเลยกินตกกินป่าผมผมไม่เอาด้วยครับ
ครับดีฮะดีครับ
ดีค่ะ
มีอะไรก็ กิ้งก้างมานะครับแล้วก็จะได้ให้คนไปช่วยท่านกำนันทำข่าวให้อะไรให้ต้องต้องชี้ให้ให้รัฐบาลเห็นครับ
ค่ะ อ่า
ต้องชี้ให้ให้สังคมเห็นไม่งั้น
ครับ คืออันนี้นะครับไหนๆจะพูดแล้วผมขอระบายความในใจสักนิดครับ
ครับครับได้ครับ
คือว่านโยบายเนี่ย น <coughs> โยบายปลูกป่ามาจัง มาจริงๆจังๆเลยปักป้ายถ่ายรูปเนี่ยปลูกปลูกปลูกป่าผมว่าทำไมถึงเอาไอ้เนี่ยงบประมาณไอ้ที่ว่ามามาส่งเสริมให้ปลูกปลูกปลูกป่าส่วนนโยบายนโยบายเอาเงินจำนวนนั้นน่ะงบประมาณนั้นน่ะมารักษาป่าไม่ดีแล้วครับเพราะว่าต้นไม้ใหญ่เนี่ยโอ้โหสองสามร้อยปีเนี่ย
ครับ ครับ อ่า ครับครับ
โอ้โดนตัดทำลายไปไม่คิดรักษา แต่ว่า มารณรงค์ปลูกป่าเอาไอ้ต้นกาแค่ต้นเถาก้านธูปต้นเถาต้นเทียนนี่มาปลูกอะแล้วเมื่อไหร่จะโตเท่าเดิมอะผมไม่เข้าใจนะ
ใช่ใช่อีกร้อยปี
คือผมว่านโยบายเป็นเพียงคำพูดเท่านั้นเองแต่ไอ้การปฏิบัติจริงมันเป็นไปไม่ได้เลย
อืม
อ่าฮะ
นะคะ
เนี่ยพอถึงว่าโอ้ร้านนี้เอาปลูกป่าปลูกป่าปลูกป่า แต่เวลานี่ก็ทิ้งไปปลูกปลูกไปแล้วก็ทิ้งไปไม่ได้มีการเอ่อ
เสียงบประมาณเยอะแยะ
สานต่ออะไรเลย
ครับครับ
แล้วทำไมผมว่าผมในความคิดผมเองนะผมผมในความคิดผมเองนะผมไม่ได้ไปแข่งขันคนอื่นนะฮะ
ค่ะ
ครับครับ
ว่าเอ๊ะทำไมเราไม่มีเอ่อ งบประมาณในการเออให้ชุมชนเนี่ยเฝ้าระวัง ดูแลดูแลป่าไม้ที่เหลือไว้เลยไว้แต่ที่ทางอีสานเนี่ยทางเหนือเขาทำการปลูกต้นไม้อะไรประมาณนี้ฮะ
ชุมชน ครับ ฮะฮะฮะ
ไอ้นี่เลยต้องต้อง
อืม
แปดสิบปีแปดสิบพรรษาต้องชุมชนละแปดสิบต้น
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ฮะ
ผมถามว่ามันจะได้ประโยชน์อะไรมันมันมันนานไม่เห็นนะตายไปซะก่อนน่ะผมว่าตายไปก่อนก็จะเห็นมันโตต่อขนาดขาอ่อน
อ่า
ฮะ
อะไรประมาณนี้ฮะ
อ่านะคะค่ะ
แน่นอนเลย
แต่ต้นใหญ่ๆ
ค่ะคุณอนุชาติ
ครับ
ที่มันอยู่เยอะแยะทำไมไม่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 คิดรณรงค์ไม่คิดว่า เอ่อ มีมาตรการป้องกันยังไงที่ไม่ให้ป่าถูกทำลายประมาณนี้ครับ
ครับครับ
ค่ะค่ะเอาละค่ะเดี๋ยวเราทางเราก็อืม
ท่านกำนันครับท่านกำนันครับสงสัยอีกนะต้องขอคุยกับท่านกำนันแล้ว
ครับ
อ่า
อยากอยากอยากหาความรู้ตรงนี้
ค่ะ
ต้องช่วยกันรักษาป่าไว้ดี
ใช่นะคะ
นะครับ
เพราะว่าประเทศไทยก็ถือว่าเป็นพื้นที่ที่มีสีเขียวอันดับต้นๆของโลกเลยให้รักษากันไว้ถ้าเราไม่ทำลายธรรมชาติธรรมชาติก็ไม่ทำลายเรา
ตอนนี้แย่
อ่าวัน
ครับถูก
แล้ว
นี้แย่แล้ว
ต้องครับ
ค่ะคุณอนุชาติคะเดี๋ยวถ้ายังไงเดี๋ยวเราจะติดต่อคุณอนุชาติมาชี้แจงเรื่องราวดังกล่าวเกี่ยวกับการรักษาป่าไม้นะคะวันนี้เวลาการเวลารายการเราหมดเวลาลงแล้วท่านคะ
อ่าฮะ
ครับผม
เสียดายนะครับเวลาหมดซะแล้ว
ค่ะ เดี๋ยวติดต่อคุณอนุชาติมาในรายการอีกครั้งหนึ่งนะคะคุณอนุชาติคะขอบคุณมากนะคะ ค่ะคุณอนุชาติค่ะท่านกำนันนะคะวันนี้เวลาเราหมดลงแล้วค่ะท่านคะท่านชัชวาลคงอุดมค่ะดิฉันอิสยรักษ์สิริปุญญาเวคีแล้วก็ทีมงานรายการคนไทยขอถามขอลาไปก่อนนะคะพบกันใหม่อาทิตย์หน้าค่ะเวลาเดิมสำหรับวันนี้ค่ะสวัสดีค่ะ
อ่า
คงหายมีแต่ทรายเกลื่อนพื้นดิน พอน้ำมา โถมทมิน ทรงห่วงทั่วถิ่นไทย พ่อเพิ่งหายประชวร ทรงด่วนทุ่มแก้ไข พระพ่อเหนื่อยมากเพียงใด เศร้าใจไหมลูกไทยหลานไทย ฝนแรงพระไทยคงหายมีแต่ทรายเกลื่อนพื้นดิน พอน้ำมา โถมทมิน ทรงห่วงทั่วถิ่นไทย พ่อเพิ่งหายประชวร ทรงด่วนทุ่มแก้ไข